สวัสดีค่ะพิกุล Channel นะคะ EP นี้เป็นหน่วยบน 3 สูตรนะคะเพื่อนๆ 2 สูตรแรกนะคะจะเป็นสูตรที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะคะใน EP ที่ 1 นะคะ ออก 52 นะคะหน่วยบนคือ 2 นะคะ จะเข้าสูตรที่ 1 กับสูตรที่ 3 นะคะงั้นพิกุลจะเอา 2 สูตรนี้มาต่อนะคะ แล้วก็มีสูตรมาเพิ่มอีก 1 สูตรนะคะเพื่อนๆ ทีนี้พิกุลก็จะมาคำนวณให้ดู 3 งวดนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนนะคะเพื่อนๆ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูงวดที่ 7 กันนะคะ ต่อจากงวดที่แล้วนะคะ สูตรที่ 1 นะคะ งวดที่ 1 นะคะ งวดที่ 1 สูตรที่ 1 สูตรที่ใช้นะคะ ใช้หลักร้อยกับหลักพันหลักพันกับหลักร้อยนะคะ คือ9บวก2แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วย หน้าครั้งที่ 2 นะคะ หน้าครั้งที่ 2 นะคะ ใช้หลัก10นะคะ2ครั้ง6บวก6ก็เป็น2นะคะ9บวก2บวก2เป็น3นะคะเพื่อนๆ สูตรที่1นะคะบวก1บวก1แล้วก็บวก2นะคะ ก็จะได้3 4 5แล้วก็7นะคะ เป็นสูตรที่1 สูตรที่2นะคะ ใช้หลักแสนนะคะ3ครั้ง9บวกกัน3ครั้งได้7นะคะ บวกด้วยหลักหน่วยล่างนะคะ9แล้วก็บวกด้วยหน่วยท้ายครั้งที่1นะคะ8 9กับ7นะคะเป็น6 6กับ8เป็น4นะคะ สูตรที่2นะคะก็จะเป็นบวก2บวก1บวก3แล้วก็บวก2นะคะ4บวก2เป็น6นะคะ บวก1เป็น7บวก3เป็น0แล้วก็บวก2เป็น2นะคะ ก็จะได้4 6 7 0 2กับ3 4 5 7นะคะ ชนกันที่4นะคะ4 7ชนกันที่4กับ7นะคะ ออก2 4นะคะ หลักหน่วยเข้า4นะคะเพื่อนๆ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูงวดที่ผ่านมากันนะคะ หลักพันกับหลักร้อยนะคะ5บวก3บวกกันด้วยหน้าครั้งที่2นะคะ หลัก10นะคะ2ครั้ง7บวก7เป็น4นะคะ5กับ3เป็น8 8กับ4เป็น2นะคะ สูตรที่1นะคะ บวก1บวก1แล้วก็บวก2นะคะ ก็จะได้เป็น3เป็น4แล้วก็เป็น6 สูตรที่2นะคะหลักแสนนะคะ3ครั้ง2 3 6บวกด้วยหลัก10ล่างนะคะ2แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยท้ายครั้งที่1นะคะ4 6บวก4บวก2ก็ได้2นะคะเพื่อนๆได้2สูตรที่2นะคะบวก2เป็น4บวก1เป็น5บวก3เป็น8บวก2เป็น0นะคะ ก็จะได้2 4 5 8 0นะคะชนกันที่2 4ชนกันที่2กับ4นะคะเพื่อนๆชนกันที่2กับ4ก็จะได้5 2นะคะออก2เอาล่ะทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะมาดูงวดนี้นะคะ งวดนี้ สูตรที่1นะคะหลักร้อยกับหลักพันนะคะก็จะได้1บวก8แล้วก็หน่วยนะคะหลัก10นะคะหน่วย หน้าครั้งที่2นะคะก็คือ4บวก4เป็น8นะคะ8บวก8เป็น6บวก1เป็น7นะคะเพื่อนๆ7 7บวก1เป็น8บวก1เป็น9บวก2เป็น1นะคะก็จะได้7 8 9 1นะคะอันนี้เป็นสูตรที่1สูตรที่2นะคะสูตรที่2หลักแสนนะคะ3ครั้ง ได้4นะคะเพื่อนๆ บวกด้วยหลักหน่วยล่างนะคะ5บวกด้วยหน่วยท้ายครั้งที่1นะคะ1ก็จะได้0นะคะเพื่อนๆ0บวก2เป็น2บวก1เป็น3บวก3เป็น6บวก2เป็น8ก็จะได้0 2 3 6 8นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูสูตรที่3กันนะคะ เรามาต่อหน่วยบนสูตรที่3กันนะคะเพื่อนๆ มาดู มันเข้ามา9งวดนะคะงวดนี้เป็นงวดที่10นะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูนะคะ5บวก3บวก2เป็น0นะคะ ได้0 2 5 7หลักหน่วยบนออก7นะคะ8 7งวดต่อมานะคะได้7 9 2 4ออก2 7นะคะหลักหน่วยเข้า7งวดต่อมาได้1 3 6 8นะคะออก8 8นะคะ งวดต่อมานะคะได้9 1 4 6ออก09นะคะหลักหน่วยเข้า9งวดต่อมานะคะได้0 2 5 7นะคะออก52นะคะ เข้า2นะคะหลักหน่วย งวดต่อมานะคะงวดต่อมา7924นะคะ ออก92นะคะเข้า2 งวดต่อมานะคะ 6 8 1 3 นะคะ ออก 4 6 หลักหน่วยเข้า 6 นะคะ งวดต่อมานะคะได้ 2 4 7 9 ออก 2 4 นะคะ เข้า 4 นะคะ หลักหน่วย เอาล่ะทีนี้เราจะมาคำนวณ2งวดสุดท้ายกันนะคะเพื่อนๆ สูตรที่ใช้เป็นสูตรง่ายๆนะคะเพื่อนๆ หลักหมื่นนะคะ 4 ครั้งนะคะ ได้หลักหมื่น 3 ครั้งนะคะ หลักหมื่น 3 ครั้ง 4 บวกกัน 3 ครั้งได้ 2 บวกด้วยหลักหน่วยล่างกับ 10 ล่างนะคะ บวก 2 บวก 6 ได้ 0 นะคะเพื่อนๆ 0 สูตรนี้นะคะ สูตรนี้นะคะ ก็จะเป็นบวก 2 บวก 3 แล้วก็บวก 2 นะคะเพื่อนๆ ก็จะได้ 0 บวก 2 เป็น 2 บวก 3 เป็น 5 แล้วก็บวก 2 เป็น 7 นะคะ 0 2 5 7 ออก 52 นะคะ เข้า 2 นะคะ หลักหน่วยงวดที่แล้ว เอาละทีนี้เรามาดูงวดนี้นะคะเพื่อนๆ หลักหมื่นนะคะ 3 ครั้งนะคะ 1 บวกกัน 3 ครั้งได้ 3 นะคะ บวกกับ 10 ล่างกับหน่วยล่างนะคะ บวก 5 แล้วก็บวก 0 ก็ได้ 8 นะคะเพื่อนๆ 8 บวก 2 เป็น 0 บวก 3 เป็น 3 บวก 2 เป็น 5 สูตรที่ 2 ของเรานะคะไอ้สูตรที่ 3 ของเรานะคะ จะได้ 8035 เดี๋ยวเรามาดูตัวชนกันนะคะเพื่อนๆ เรามาดูตัวชนกันนะคะ สูตรที่ 1 นะคะ สูตรที่ 1 ได้ สูตรที่ 1 ได้ 7891 นะคะ สูตรที่ 2 นะคะได้ 02368 สูตรที่ 3 นะคะ สูตรที่ 3 ได้ 8035 เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูตัวชนกันนะคะเพื่อนๆ 7 นะคะ 8 มี 8 มี 3 สูตรนะคะ 8 9 มีชนตัวเดียว 3 สูตรนะคะ ทีนี้เราจะมาเอาตัวรองไว้ด้วยนะคะ 2 สูตรนะคะ ก็จะมี 0 นะคะเพื่อนๆ มี 0 มี 3 ก็จะมี 8 รองก็คือ 0 กับ 3 นะคะเพื่อนๆ โอเค ได้แค่นี้นะคะ ทีนี้พี่กุลว่าไปตามสูตรนะคะ เราก็มาลุ้นกันว่ามันจะเดินต่อไหมนะคะเพื่อนๆ พี่กุลให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ ถ้าไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะเพื่อนๆ ขอบพระคุณที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ